วันนี้เป็นตั้งชื่อ ว่า
Hesitation is the seed of defeat.
Akali Day เราจะลุย rank กันด้วย Akali มาคุยเรื่องไอคอนกันดีกว่า หรือจะคุยเรื่อง Ice Bucket Challenge ต่อ เอาไม่เอาจริงเหรอ
ไม่เอา
Through twilight's veil.
ชอบมากเลยประโยคใจมาเนี่ย ท้าไปไม่ท้ากลับ ไม่ท้าใครไม่ทำ ไม่บริจาคด้วย ด่าอีกต่างหาก
ไม่จากด้วย
Welcome to Summoner's Rift.
ถามว่าสงสารคนป่วย
Agreed.
ไหมสงสาร แต่ไม่ทำ
ตื้อดืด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 ตื้อ
Remain focused.
ตื้อ
30 seconds until minions spawn.
มีคนแนะนำการ์ตูนเรื่องนี้มา ยังไม่ได้อ่านเลยไอ้การ์ตูนที่มันอะไรนะ จำไม่ได้แล้ววันนั้นคุยวูบเดียว แล้วก็ประมาณว่าเนื้อเรื่องมัน จำได้ว่าเนื้อเรื่องคือมันเอาชีวิตนักเขียนการ์ตูนมาเขียนใช่ไหม
Deftly I travel.
ชื่อเรื่องอะไรวะ เพิ่งนึกได้เมื่อกี้เนี่ยก็เลย <laughs> ต้องไปอ่านซะแล้ว อ๋องเคยอ่านปะ
นี่เพื่อนส่งเรื่องอนาเธอร์มาให้ดูยังไม่ได้ดูเลยอะเป็นแบบ เป็น คำสาปอะไรไม่รู้อะการ์ตูนเกี่ยวกับคำสาปในโรงเรียนนะแล้วก็แบบ
Minions have spawned.
อืม
มีฆ่ากัน อะไรของมันก็ไม่รู้
Tread lightly.
เป็นอุบัติเหตุ
อือฮึ
เหมือนคำสาปแบบทุกคนต้องตายอะไรเงี้ย
เอาแล้วมองไฟมีเม ติดมา 3
Symmetry in all things.
มันคืออะไร
ตีฟรีตีฟรี
Without question.
พี่ละเกียดนักไอ้พวกงูพวกเขียด
ที่นั่นแพ้งูนะ
เออ พี่ละเกียดนัก
แพ้เยอะด้วยอะ
Understood.
พวกงูพวกเขียดเนี่ย เมื่อวานดูคลิปไอ้นี่เคยเห็นกบกินงูปะ
We travel the same path.
เคยที่มันพุ่งเข้าไปในปากป่ะ
เออใช่งูเขียวตัวเล็กๆว่ายอยู่บนน้ำอ่ะแล้วกบ
ขอกบกินเหรอ
เออกบกินงูอ่ะ
โอ้โหกินไงวะ
Agreed.
แม่งไม่รู้มันแค้นอะไรกันนักหนาแบบงูมันกำลังว่ายอยู่บนน้ำงูเขียวตัวเล็กๆอ่ะ เออก็ตัวก็ใหญ่เหมือนกันนะใหญ่กว่ากบอ่ะ อยู่ดีกบแม่ง ไม่รู้มันอารมณ์ไหน
Hesitation is the seed of defeat.
มันอาจจะแค้นแบบไปเคยไปกินลูกมันก็ได้
แม่งกินเข้าไปทั้งตัวแล้วกลืนเข้าไปเลยอ่ะแบบไม่ได้กินธรรมดานะกินแบบ
เฮ้ยคือทั้งไปทั้งโซนี่กบตายนะ
Understood.
ตายไงก็มันกินเสร็จแล้วมันก็หงายท้อง ตาย
เออโดนงู กินในท้องแน่
พี่ก็งงว่ามันแค้นอะไรกัน
We travel the same path.
ขนาดนั้น เดี๋ยวเหอะให้กูเวล6นะ
Symmetry in all things.
ยังทนอยู่ได้
เริ่มจากการมาแก๊งเลย บวกเลย
Deftly I travel.
แฟดปะปล่อยเลย
แฟดไปแล้วแฟดไปแล้ว
โอ้มันเอานะมันเอานะมันเอานะ มันเอานะ
มันไม่มีแฟดแล้ว
Mark acquired.
เลือดไม่พอ
ตัดเอ้ย <laughs> มังอาจยิงพี่น้องกูเหรอ
พี่แน่มาตรงนี้มาตรงนี้ได้คิวได้คิวไว
Tread lightly.
เอ้านึกว่าจะเอา
Remain focused.
นึกว่าจะให้บัฟพี่
เอา ก็หยุดให้แล้วเมื่อกี้พี่ไม่
พี่ก็หยุด <laughs> เมื่อกี้ พี่จะหยุดตีอีกทีนึง
Through twilight's veil.
ความคิด เดียวกันสินะ
ผมก็กลัวเดี๋ยวตายก็นึกว่าพี่กลัวเดี๋ยวตาย ก็เอาชัวร์เขาไม่รู้
ดีนะที่มันแฟดเมื่อกี้พี่เลยฆ่าไอ้นี่ได้ เอาปืนเดียวอ่ะ สงสัยจะต้องยืนนาน ไม่เอา
Understood.
แก๊งกลางรัวๆดูว่าจะเอาไอเทมจากไหนเลือดมันเงินน้อย
มันมีขนมอ่ะมันน่าจะเล่น
Honor is the blade's edge.
21 9 21 09 น่าจะนิ่มเอาเรื่องอยู่ นิ่มมากเลยแหละ เพราะว่าจากที่จิ้มเข้าไปเนี่ย
Through twilight's veil.
เนี่ยมาอีกทีละ บวกเลย
โอ้ไม่ตาย
Symmetry in all things.
โอ้โดนพิษ
โอ้
ไปเลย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 เดินผ่านพิษเฉยเลย อันนี้ผิดเอง
ไวมาว่ะ
ของเอาเวลกลางไม่เอา
เฮ้ยไม่ได้เว้ยมันมาเว้ย
ไม่เอาคืน
Hesitation is the seed of defeat.
กรีดเลย ไม่คุ้มเมื่อกี้ คุ้มหรอวะ ไม่คุ้มอ่ะ
ไม่คุ้ม
Agreed.
ต้องฆ่ามันฟรี
Deftly I travel.
เพราะเวทมันแรงมากนะมันเล่นเวทล้วนมาเนี่ย 60 แต้ม
We travel the same path.
เลยเหรอ
อ่ะมีบอร์ดเหรอ มีปะวะ มีวะ เอาไม่ทัน
Remain focused.
จ้ารู้ว่าจ้า
เวล6แล้วจ้า6กันได้เปรียบเว้ย
Tread lightly.
โอ้ย ไม่รู้แล้วไม่มีบาท ป่าก็มีเช็คบาทเหมือนกัน
Through twilight's veil.
เอาแล้วมัน6แล้ว
แน่ที่จะ teleport ด้วย
Symmetry in all things. Hesitation is the seed of defeat.
วอร์ดให้ล่างวอร์ดอ่ะ ดูวอร์ดก่อนไหม
ดันดีจังเลยวะ
Remain focused.
งูอ่ะด้านบนนะ ตรงที่เดียวกันกับที่พี่บอด
Tread lightly.
เฮ้ยมันเริ่มเล็กก่อนว่ะ
We travel the same path.
พี่นั่นไปบูมเลย
อ้าว
ฮัลโหล
อ้าวไอ้ออก
ฮัลโหล
อ่า
Understood.
อ๋อไม่นอนอีกเหรอ
ยังนี่มาลง rank กับพี่แน่นเดี๋ยวค่อยไปนอนทีเดียว
ลงอะไรนะ
ลง rank ลง rank
อ๋อ
มันมาวายวายมา
ไม่ทัน
Whatever's necessary.
ทัน เอาเลย
พี่คนชื่ออะไรครับ
แน่นครับ
ชื่อพี่แน่น
อ๋อชื่อแปลกดีนะ
<laughs>
มีใครไม่ทักเรื่องนี้นี่แปลกอะพี่ว่าคนที่ไม่ทักชื่อพี่เนี่ยแปลก
Deftly I travel.
พี่แน่นทุกส่วนเลยป่ะครับนี่
นี่พี่เคยได้ยินประโยคนี้จากพวกเกย์เท่านั้นนะเนี่ยที่มันมาคุยกับพี่เนี่ยน้องแน่นหรือเปล่าจ้า
จริงว่ะ
ที่
อะไรอย่างเงี้ย
ที่แน่นเฉพาะส่วน
Agreed.
พี่น่าเป็นบางส่วนหรือเปล่า
<laughs> ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
อีเหี้ยอ๋อง
เป็นไงบ้างไปเล่น
โอ้ยแม่งมันมากกูเล่นตัวนั้นอะตัวที่เป็นน้ำแข็งที่เป็นตัวซับอะ
Symmetry in all things.
จะมาทำไม
อ๋อ
ไม่ตายเลยกูไม่ตายเลย
พี่แน่นเขาเอากันอยู่
Agreed.
<laughs> คุย
มันไม่ตรงไม่ติ๊กอะไรเลยอยู่ก็ teleport มา
เออขึ้นนอนแล้ว
ได้โดนด่าเลยดูแบบ
Another unworthy opponent.
มั่งเฮ้ยด้วย
กูคุยอยู่
อ๋อกูขึ้นนอนแล้วนะ
เอานอนแล้วเหรอ
เออเฮียกูตื่นมา
In twilight's veil.
6 โมงเย็นนี่จะเที่ยงแล้วกูไม่นอนเลย
โอ้โห โอเคโอเค
Tread lightly.
เอ้ยโชว์แข่งนะนั่นไง
โอ้ยสามตัวนะสามตัวนะถอยเลยนะ
โอ้โหมาหมด มาหมด มาหมดอย่างนี้กูก็แย่สิ
รอดอยู่อ่ะโอ้โห
โอ้โหเหี้ยห้า
คนหาย <laughs> บอกให้ดูแบบมันก็มึงไม่บอกว่ามันหาย แล้วหวานแล้วก็กูเป็นคนปักได้ไม่ใช่มึงด้วย
เออ ให้ล่างมันมา อ๋อมันแตก
ตามมันตามมัน
Deftly I travel. We travel the same path. Understood.
ต้องรีบเอาให้แตกสองป้อมนะครับ
มันกลับแตกได้เลยเนี่ย
ปล่อยมันกลับนะปล่อยมันกลับนะอย่ายื้อมัน
Unnecessary.
นี่มาห้า
มา
Whatever's necessary.
มาหมดเลย มองแต่บนอยู่ไงวะข้างล่างเอ้า สนามไม่วิ่งมาเลย
เอ้ยได้ได้ได้
Unnecessary sacrifice.
ไปแล้วเรา
ลากล่างมันไปหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพิษโคตรแรงเลย
Out.
ถ้ามันไปยิง skill ก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย กูงกแฟดไม่ใช่อะไรหรอก
ทำไมไม่ยิงธรรมดาก่อนแล้วก็ยิง ที่ต้องยิง skill ก่อนแล้วก็ยิง
งกแฟด
ปัญหาคือถ้าฝั่งนู้นมันหลบได้ขึ้นมาจะทำยังไงต่อ
ฝั่งนู้นเล่นเป็นนะเนี่ย เอาเรื่องกันนะ
Remain focused.
ดูดเลือดที่ตูด มันยิงใครวะ น่ะ
We travel the same path.
เอาเฮ้ยมึงเพิ่งใช้สกิลอะ
สวย
Symmetry in all things.
สวยแล้ว สวยแล้ว
Understood. Deftly I travel. Tread lightly.
มืดมานะฝั่งนี้
นี่มันรู้เรื่องไหมน่ะ
Another unworthy opponent.
ต้องคิวแล้วหรอว่า
Honor is the blade's edge.
เอาเนี่ย
Through twilight's veil. Remain focused.
ไปนะไอ้เหี้ย
Agreed.
มัน teleport ลงมาทำไมวะนะ
Mark acquired. Hesitation is the seed of defeat.
ไม่แน่นงูไปข้างหลังแล้วนะ
ช่วยกูด้วย
เอ ได้อะไม่ได้อะ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
โดนแดกหัวกว่า
สู้ไม่ได้เนี่ย ต้องรอเพื่อนมาช่วยอะ
Remain focused.
เขียนไม่รู้ตัวบ้างสิ โซน่าเอาลงยากจังวะ
Deftly I travel.
โอ้
กลางตายได้อะ
Whatever's necessary. Understood.
แม่งเราหยุดเก็บเงินกันมาพักหนึ่งแล้วนะเนี่ย กูเนี่ยหยุดเก็บเงินมาพักหนึ่งแล้ว
แล้วจะมาออกการละทำไมวะไม่มีประโยชน์เลย
Tread lightly. Mark acquired. We travel the same path.
ปล่อยนะป้อมก็มีนะอยู่ในป้อมนะ โอ้ไม่อยู่
Double kill.
โอ้ย
Agreed.
หงุดหงิดมอไซค์อะ ยืนบังพี่เฉยเลย ไม่ไหวมันก็หลบหลบหน่อยดิว่า
Symmetry in all things. Neath twilight's veil.
Has destroyed a turret.
Hesitation is the seed of defeat.
มาทางนี้มาทางนี้อ้าวไปกันหมดเลยที่ไหนจะเจอไหมเนี่ยนั่นไง
เฟลคนเดียวเลย มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ถอยไปเลยถอยไปเลย
Symmetry in all things.
โอ้โหอ่ะชมพูก็มีไม่มีใครตัดเลย
ถอยถอยถอย ปัดทิ้งเลย
New Twilight's veil.
ตายไป
โอ้โหแล้ววิ่งผ่านหวาดชมพูกันหมดเลย ไม่มีใครตัดสักคน
Remain focused.
โอ้ยเหี้ยเหยียบพิษอีกแล้ว
แรงมันแรง
พิษมันแรงจริงพี่ ตัวจะเคลียร์ว่ะ ออกม่วงเลยแล้วกันเรียกอะไรวะ เมื่อกี้ยืนขอบขอบแล้วมันโดนได้ไงวะ ตากูเป็นอะไรวะเนี่ยตั้งแต่ป้อมเกมเมื่อกี้ละ พี่ว่าพ้นเส้นแล้วนะนี่ยังยืนเหยียบอยู่ใช่
Deftly I travel.
ว่าพี่ปรับจอเป็นแบบกระพริบดีวะ
กระพริบบอกกระพริบดีกว่ามั้งผมก็ใช้กระพริบนะ
แต่กระพริบพี่รำคาญไงพี่เลยปิด
บางทีแบบ บางทีเผลอๆโดนป้อมยิงเนี่ยไม่รู้
แต่พี่รำคาญเวลามันไฟกันเนี่ยมันก็พริบตลอดเลยไม่ชอบ
Understood.
จอแดงตลอดเวลา มีคนลงไปลืมเลย
เจอแล้ว เจอแล้วไปแล้ว นี่เลยโหตอนแรกแม่งเห็นว่าอยู่กลาง
We travel the same path.
อยู่แม่งวิ่งมาปักหวาดตรงนั้นนะชิบหายเลย แล้วมันดันใช้สมัยเล่นก่อนแล้วด้วย
แล้วยังไงเนี่ย
Agreed.
สมควรตายจริงๆ
Tread lightly.
ไฟที่กำลังไปอ่ะมึงดันคีบบนให้ไปห่างๆก่อน ที่นั่นจับตัวท่า
Understood.
จับตัวแยกเลย ที่นั่นหนึ่งหนึ่งได้อยู่แล้ว เนี่ยน้องงูน้อยอ่ะจับได้จับเลย
Remain focused.
อย่าเพิ่ง
อ้าวน้องงูน้อย
มีม่วงแล้วเว้ยไม่ตายเว้ยตูด
Hesitation is the seed of defeat.
อยู่นะที่จะพุ่ง
อยู่สักไกลเลย
ดีเลย
Through twilight's veil.
เฮ้ยเอาบ้านก่อนดีไหม
เฮ้ยบ้านมา
เออกูปาไปโดนมันทำไมเนี่ย
เนี่ยละเบา
We travel the same.
ทำไมเราโดนด้วยวะเนี่ย
Symmetry
เอ้ยน้องงูน้องงูน้องงู
ไม่สนไม่สนหรอกป้อมป้อม
Deftly I travel.
แน่เล็งกูด้วยแน่เล็งกูด้วยแน่ แน่
สัตว์เอาบูไหม
ไม่ได้แล้วมัน ไปแล้วบัว
Tread lightly.
อยู่เลยกันอยู่ ป้อมบนก็ไม่แตกทีป้อมกลางแตกยันป้อมสามเนี่ย โอ้โหจะเหลือไว้ทำไมวะ
มันไอ้นี่ไม่ใช่อะไรหรอก ฝั่งนั้นอ่ะมันที่มันไม่เอาบัฟพี่รู้เลยเพราะอะไรเพราะมันเดินห้างตลอดเลยไงเดินโลมมันอ่ะ
Agreed.
ก็ไม่ห่วงบัฟกันเลยเดินอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันก็แยกกันนะก็แยกกันบ่อยนะแต่มันแยกกันแปลกๆอะ
ยาวทำไม
ติ๊กก็กำลังไปด้วย เราเดี๋ยว
กำลังไปเลยมันยังอยู่บ้านอยู่เลยกูไม่ให้
เฮ้ยเดี๋ยวฟินเดิลเล่นดี ปัญหาคือเมาไฟอะไรของมันก็ไม่รู้
Deftly I travel.
เอาชนโคตรไกลเลยกูก็ไม่ถึง
อยู่พี่ก็ teleport มาพี่ก็ใส่เลย
ไม่ได้รอเพื่อนเลย มันคงเล่นคนเดียวบ่อยอ่ะ
ADC
Hesitation is the seed of defeat.
คงเล่นคนเดียวบ่อยมากอ่ะ
เอาไม่ได้เนี่ยไอ้นั่นมาด้วยนะ
กี้มาแล้วพี่มา
เนี่ยว่าแล้วไม่แน่ เดี๋ยวรอเพื่อนเข้า
Symmetry in all.
นี่พี่เจอจุดอ่อนแล้ววะ
All.
คิดว่ากูแคร์หรือไงฮะ คิดว่ากูแคร์หรือไงม่วงมึงเนี่ย
โอ้เอ็นเลยก็ได้เนี่ย
Out question.
เอ็นเลยก็ได้นะเนี่ย
จริงๆกลางเอ็นเลยก็ได้ ABC มันไม่ต้องใช้จริงเกม ABC หลังๆนี่มัน ABC มีประโยชน์แล้ว
แพทนี้พี่ว่าโดยเฉพาะ
Remain focused.
ก็ของด้วยเหรอมั้ง ของมันก็เพิ่มมา
We travel the same path.
ทำไมกูเลือดเต็มอยู่คนเดียวเลยวะ
Through twilight's veil.
ใครเอาบาลอนไม่ต้องเอาจะเอ็นอยู่แล้วจะเอาไว้ใช้ตาหน้าหรือไงเนี่ย โหติ๊กกับบาลอน
ใครตีบอลหรอ
Agreed.
เฮ้ยลืมซื้อยา คนจะจบได้แล้วนะ มองไฟดูออกหนังสือสแต็กเวทไอ้สัส
Tread lightly.
มันมาออกตอนนี้ไม่ประโยชน์หรอก
เอาแล้ว
ร้านแม่งเลย ไปกลับบ้าน
Understood.
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนนี่ หันหลัง จัด โลกว่ะที่หันหลังให้อันติไอ้น้องงูใช่ไหม
เออ
โซน่าไม่ตีสวนมา ของโซน่านี่หันหลังหันหน้าไม่มีผลสินะ เหี้ยว้า
โอ้ยแม่งเกิดเต่าไม่เกิดยอม
เหี้ยเมื่อกี้ตลกมากเลยหันหลังให้งูโซน่าจับกูเต้นแล้วกัน พี่อยากดูประวัติไอ้คนบอกเล่นมิดไม่เคยแพ้เลยวะ แล้วก็ไอ้คนเล่นแท็บท็อปอย่างเดียว
อีกสองแล้วก็เห็นว่ามันแพ้อยู่ดีอ่ะมันไม่มีใครเล่นไม่เคยแพ้หรอก
นี่ไม่ทุกคนเป็นพยานนะเพราะว่าเมาไฟบอกเล่นมิดไม่เคยแพ้แล้วมาดูประวัติเขากันเถอะ เริ่มจากลีก อีกอันนี้มันเคยเป็นของตัวเองเลยต้องกดอีกทีหนึ่งสินะ
โอ้บวกแค่10เองอ่ะ
เดี๋ยวนะ ก็ล็อกก็แก๊ก ไหนเนี่ย
โอ้ยโก500คะแนนขออยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตาเนี่ย
And history
โอ้โหเล่นมิดไม่เคยแพ้ โอ้โห
แพ้เกมจัดอันดับเนี่ย
เมเนเจอร์
นี่ก็แพ้เนี่ยนี่เขาบอกเล่นมิดไม่เคยแพ้
โอ้โหแล้วแม่งอ
ชนะเกมก่อนนะ
อกเมจายด้วยลงแรงออกเมจายด้วย
นี่เหรอ ออกไปใจทุกรอบด้วยนะ
อยากให้อยู่คน ละทีมจริงๆเลย
ใช่
โอ้เล่นมิดไม่เคยแพ้กี่ตาย1 2 3
โคตรขี้โมเลย
ที่เห็นไอ้ที่เห็นกันนี่ก็3ตาแล้วอ่ะ ABC อีกตาหนึ่ง
โคตรขี้โมเลย